อาหารบ่าย
อันนี้เจ้านี่มัน
เออพอแล้ว สิกินลวกกินซื่อๆบ่แม่นสิเอาลงไปตำได๋
โอ้ยบ่ได้ตำเดี๋ยวตำแต่อันนี้
เออตำแต่ตีนกับมัน บ่ตีนไก่ก็เอาลง เอาลง
มันทำ
อาหารบ่าย ตำหมากหุ่งใส่ตีนอีกคือเก่าเนาะ บ่ได้กินเหิงแหละตำหมากหุ่ง พัดแต่เฮ็ดเอ้าตั้งแต่ดำนาแล้วบ่แม่นบ่เฮ้ย
สบายดีพี่น้องแม่นบ่
เอานำ
เอาบ่ดีดาวกับผม
บ่จัก
กำหนึ่งพอ
เออ
มักเล่นได้เลย
เห็นเบิดอีกแล้วบ่
เบิ่งก่อนเด้อ
ขาวหลายอีกแล้ว มีแต่บักนาวบ่ บักนาวก็บ่มี
บักนาวก็บ่มี
อ้าว
เนี่ยอยู่บ่สิ
อยู่หม่องพู้น หม่องผักขะแยงพู้น <laughs> บ่ได้เสียงหนึ่ง
ใส่ เจ้าสิใส่ตำบ่นะ
บ่ได้ ข้อยสิยุบ
ใส่จานไปโลดเลย
ข้อยสิยุบกินเอง
ล้างเอาตัวผู้มัน
มันใหญ่
เออ
เออ เขาเอามาแล้ว มีแต่รอเจ้าตำ
เอาอย่าไป ฮ้อนเฮ้ย เด้อ
น้ำมันอยู่ไส
เอาไปเฮ็ดหยัง มึงสิไปซดบ่
จักเลย
คันสูอยากซดสูก็เอา ไปเน่าสู อย่าบอกนะปลาแดกบ่พอนะเฮ้ย
โอ้ บ่พอก็เอาซ่ำนี้แหละ
กินซ่ำนี้ เอาลงเบิดเลย
เค็ม
กูบ่จางเลย น้ำมันหืดเลย มึงอยากใส่
อาหารเช้า อาหารบ่าย กินข้าวเช้าก็ 9 โมงเนาะ นึ่งหอกนึ่งเห็ดนะ เอาโลดค่ะ ไผสิกินนะ คันไผบ่กินแล้วก็บ่เอา ไผสิกินแต่ตำบักหุ่งกะ เส้นไอ้โน่เห็นบ่ เส้นน่ะเซอะเอาแม่ ในกะละมังน่ะ ข่อยลวกแล้ว เออ เซอะใส่จานมา เอามายุบตำบักหุ่ง อ้าว
อ้าว ใส่นำบ่
เออ อันนี้นะใส่บักหุ่ง ใส่กับบักหุ่งแล้วพอ เอาลงเบิดนะ
มันมีน้ำ อย่ามันจาง
ตำบักหุ่งอยู่หัวหอยอีก
มันขั่ว
เน้นๆ นี่แหละ
อย่าเผ็ด ยัง
อ๋อ บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดแฮงดอก
หมดนี่
อืม
ว้าตบ
หลายซะบ่
ตายถ้ามันเจ็บ
มันน้อยบ่
มันก็สิหมดคือว่าแล้วประเดก
คน
ลืมมันลืมบอกมีต้น
บ่ยุบเอาไว้ยุบ
โอ้มาใช่ด้วย
อืม มันหลายเลย
มันสิโลดเลย
นี่หล่นครก เอาเบิดนั่นแหละเนาะยุบเอาเบิดนี่
โอ้มึงเอามือยิบไปเลยมึงเอามือยุบเองยุบขึ้นมาแล้วทิ้งโลกวันเก่าอีก
เอามึงมาเฮ็ดแม่ค่ะ
อ่า ตีกันนะ
ยุบขึ้นมาที่ใส่จานก็บอกได้ทิ้งโลกวันเก่า
สองเสียวหายกันแล้ว
กะล่างให้ก่อน
สองเสียวหายกันเลยเด้อ
อ๋อ บ่ได้ใส่ผงนัวบ่ได้นี่เฮ้ย
ใส่แล้ว
ยำบ่นัว
ใส่บ่เป็นตาพ่อมัน
แล้วลืมใส่น้ำตาล
ใส่แล้วตอนตำทำไมนะ
บ่
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
โอ้โห อือฮึมาเด้อพี่น้องเด้อ
จะไปกิน
ฮะ
มึงพูดลายมึงพูดห้องหนึ่ง
ป้าเจ้า
มาป้าลุงเสวยมากินข้าวก่อน
กิน ทางหน้าล่างเฮ็ดทางหลังเออบ่แม่นเฮ็ดเฮ็ด ปู้สองเคยไปปลูกเมี่ยนแล้วก็ไปขุดเอามา
วันนี้เทศห้า
มึงบ่ได้เฮ็ดบ่เยอะ
นะ
พยายามได้ก็ได้อีฟซี่เพิ่นว่า
ขูดขาซื่อๆครับมัน
มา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 
โซกโซกโซกอยู่ อย่าพอผ่านละ
จะว่าเลขยาคู่บ่จัก
เอ้า มือสุกข่อย พี่นกไปต่อบัตรเฮ้ยเจอแต่ยาคู่สามเทื่อสี่เทื่อ
ก็เลยถึงเลขยาคู่ ไปดีพี่น้องบ่
ก็พากันว่าโซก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 อยู่แล้วอ้าวกับป้าจะถึงดิ
ตอนนั้นยังว่า มา
มาเติมน้ำมันในรักสามกับ ทั้งหน้าก็มีทั้งหลังก็มี
เขาไม่โซ่บ่ สบายดีป่าลุง
อ่ะนั่งก่อนก็กินก่อนพี่น้องเลย
เกิดสุ
เห็นถึงก้อนไปไหนสบายดีป่าลุงบ่
อืม อืม สวัสดีป้าป้าดุน ไอ้ก่อน
ไอ้เงี้ยนสูตรอยู่แล้วเลย
นอนเพิ่นนอน นอนเนาะก็บ่นอนอีก เอาจานไปอยากยิบตี ต้องลูกชาย
มึงไปโจกับพี่ได้เขา
ว้าวโยก
สามคนนั่งกินข้าวพี่น้องเอ้ย
น้ำมาพี่
อาโน่
โน่มา
อันเขาเลย
มาเฮ้ย อืม
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินตามแน่
นอน32ค่ะ
หน้าไข่น่ะ
อะไร
คือว่ามากิน
ไหนยังเพื่อนเขาได้
เอาพอได้มาอีกบ่
มา
เอาเฮ็ดเด้ไปเฮ็ดโซ
ไปให้ไป
ซีเอฟซีซื้อบ่ร้อย
อืม
วันที่500ซื้อให้เด้เราซื้อให้ยายมี พระเจ้าซื้อให้ยายมี
อืม
ลุงเทนเขาทางเจ้าเนาะ โอ้ คือหนังผู้ดีเด้อ
ยื้อเขายื้อเขายื้อเขาเฮ้ยยื้อเขายื้อเขาใกล้
ยับเขาคือยับเขาพูดได้ยับเขาทางกระโตกได้เลยยับเขาเอากัน
มา
อือหือ
ข่าวรถ
โอเคเอาไหน
ไอ้โน่ก็ยังไปตีลุงบ่ได้หนังสาดปะเนี่ย
เอาไหนเนี่ย นะ
ก็มาครั้งนี้อีก
ไหว นี่ไงสตอเมืองไทย
หนังไก่
สตอเมืองไทย
อืม
มันไม่ใช่แบบนี้
อ่ะนี่สตออีสานเนี่ย
อืม
สตอภาคใต้หรือเปล่า
มันไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่สตอภาคใต้เนาะ
ไม่ใช่สตอ
นี่สตออีสาน
อีสานมีสตอได้วยเหรอ
นี่แหละครับ
นี่กระถินยังไงสตออีสาน
กระทิมใหญ่ๆนี่
อืม
เยอะ
เราบ่เข้าเรื่อง
<coughs>
มันหมายสอนโดนแล้วมันจะขาด
เขาว่ามันบ่แม่นดินะก็อีหลีแล้วเราลงทุน
กระถินเม็ดใหญ่นะกระถินวัวหรือกระถินควายนะเขาเรียกอะไรนั่นน่ะ นั่นแหละเขาเรียกกระถินเม็ดใหญ่
ไอโน่นี่ขนาดเห็นอยู่คู่มือก็คือว่าเดี๋ยวนี้ใหญ่เลี้ยว
อืม
ใหญ่ขึ้นตัว
กลับไปเบิ่งรถช่วงมันมาเบิ่งอ่ะมาอยู่น้ำซุทางยาแม่ง
ช่วงอัน
นี่นะอีนึง
เออช่วงอันเห็ดชวนน่ะ
อ่ะ
อันนี้นะบักจนเถอะ
เมื่อก่อนที่ว่าไปหว่านแหไหม
สูงกว่าโนอีก
เออ
ที่ไปหว่านแหสระสี
อืม
ดานะ
โดย
ตัวผอมกระลอง
ตอนนั้นยังเตี้ยๆลงใกล้อยู่เนาะ
ผมยาวยัง
เดี๋ยวก็บังมอดจะมันสูงขึ้นอยู่ขึ้นตอนใด
กระโดดเล่นน้ำเลย
บอตอนเฮ็ดข้าวโพดก็ยังน้อยอยู่อันนี้สักตัวเลย ของ14 15เลยเนาะ
ครับ
เป็นบ้าวเลย
ง่าย อืม
เริ่มเฒ่าละ
ยอดอยู่
อยากหาติด
อ่าหนูเฒ่า
น่า
อันนี้ได้มัน แขนขาก็ใหญ่เนาะ
โตโน่ให้ก็ว่าได้ไง
หนูเริ่มเฒ่าแล้ว
เป็นบ่าวแล้ว
โอ้ซูเปอร์กับซูเปอร์จริงเว้ย
บ่ยอมในหนูผู้นี้คันเว้านั่นนี่
เกรงใจซูเปอร์
เริ่ม
นี่คือมึงเสียงจัดชอด
เดี๋ยวพี่หน้ากับเรียบร้อยแล้วนี่
บ่ลงรอย
พี่หน้ากับเปิดลิฟต์แล้วนี่มีแฟนแล้ว
อืม
พี่นาก็มาบอกลุงมาบอกป้าไปงานแต่ง
กี่ดอง
ครับนั่นแหละ มี
บอก
ลุงครับ
แฟน
ก็บ่
จะเมียแล้วเหรอฮะ
บอกก็บ่ไป
อืม
หาติดแล้วบัดนี้
บ่เหลือแล้ว ใหญ่แล้ว
ฮะ
อืม
อืม
นึกว่าจะเริ่มแต่ปีนี้แหละ
อืม
มีแล้วแล้วเขา
รถก็มีได้ป่ะ
ออกพรรษาก็เริ่มแล้ว
อืมตอนนี้ยังปิดเข้าพรรษาอยู่ป่ะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้ <laughs> อืมพอดีออกพรรษาก็งานบุญเยอะเด้
อืม
ไปเที่ยว
เอาตีนมาจองแม่งก่อน
เนาะ
ไปเที่ยวเกือบทุกที่เห็น
งานออกพรรษางานลอยกระทง
ครับ นั่นแหละผู้สาวเยอะไหน
หาคนรอนำ
นั่น
รู้นะ
อ๋อกูรอเหรอ รอแล้วก็มาซิวนี่
อืม
กระทงก็ออกกันซื้อ
แล้วก็โทรเอาไปซื้อ
บ่ให้นำกันอันเดียวมันจังบ่แย่จากกัน
อืม
คนบ่มีคู่ไม่ถูกและบ่จำเป็น
อืม
ก็เสียบจุก
เสียบทุก
ตาจะลาตาเดี๋ยวเห็นหน้าคนบอก
น้องมันไม่เคยกับกระเพาะไทยจะคุยกับเหล้าเยอะ
อืม
เนี่ยให้นุไปหมด คนบ่มีถูกไม่ถูกเลยบ่จำเป็น
อืม
โดดน้ำเลยเนอะ
อืม
อืม
ก็นำเจออีกแหละ
อืม
มัวคน
แต่เราบอกคนไม่มีคู่ไม่ถูกก็เสียบข้าวนะจะบอกให้
โอ้โห
อ่า <laughs> ไม่เหลือนะจะบอกให้
เบิ่งลองกินผักบุ้งแก้วบ้าง
เนาะ work เลยนี่ผักบุ้งเนี่ยอร่อย
อาบุ้งอันที่บ้านมันไม่ซื้อมา
อยากเล่นน้ำเด้
อืมอันนี้
ครับผักบุ้งจีนนี่
อันนี้แล้วผู้ลูกกีปลูกนะ
นี่มันโตไว้ผักบุ้งจีนนี่
อืม
ถ้าจะมีน้ำแช่เนี่ยสุดยอด
เขาปลูกตามหน้าเขาแล้วมันเฮ็ดอันเดียวกับหน้าเขา
ครับ
เฮ็ดเป็นให้หน้าเลยเขาปลูกมันจังสิใหญ่ไว้
น้ำอยู่ตลอด
มันไม่น่ารอ
ที่มีน้ำพอดีพอดีแช่ๆในทุ่งนาให้มันเลื้อย
อืม
ก็ ยิ่งสวยเลยเนี่ย
น้ำประมาณทำนี้แล้ว
ครับ
แต่ว่าให้มันมีตลอด
ใช่ มันก็เลื้อยงั้นนะมันเก็บมันสวยมันดูที่ไหน
เห็ดขายในกำละ20 บาท
อืม
มันกรอบเนาะ
ครับ
ฮะ ลองชงบักอย่างอะไรเอื้อ เมื่อกี้ซื้อไปเห็นยัง
ผักบุ้งนี่นะ
แม่เราไปปลูก น่ะ
อืม
นะ
แบบเดียวแม่ขายอ่ะ เอา ย่อมไปนำเลย
อืมมันได้ไปแล้ววันนี้
บ่มีใครไปบ่
ไป
มาบ่
มีนมไป
อืม
นอนเท้าเห็ดอยู่จ้ะ แล้วก็บอกบูบอกมัน บูก็ไปแล้วมือจะบ่เห็น
อืม
อ๋อแดด
ยำแล้วเนี่ย
แดดจนมา
อืม
มันก็บ่ไปบางตอนเที่ยงนี่แหละเนาะแต่เก่ามันไปนำตลอดเลยบักบูเนาะ
แต่บ่บูไปใช้บ่เห็นแต่เช้านะ
ครับ ลูกน้องเต็ม
มันไปใช้บ่เห็น
มื้อเช้านี่ไปหมด
ลูกน้องเจ้าเต็มมาเนี้ยเลย มาเสนา
มื้อเช้านี่5 6โตพุ
อืม มาเป็นฝูงเลยเมื่อเช้าเนี่ย
อู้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  บีซีซีอะไรได้นะ เร็ว
เต็มมาเนี้ยเลยเดี๋ยวที่ไปเร็ว
นั่นนั่น
มาบักดำมันยามาหรือบ่เนี่ยเยอะ
มามันสู่ข้องสมมติว่า
ดีหรือบ่ดีมันทุ่งเนาะ
อ้าวบ่ได้แบ่งมาให้ป้าเลย ทำ
จนเบิดว่าจังซั่นเนี่ย
ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
สบายดีป้าลุง
ครับ
ใกล้ขึ้นไปแล้ว